เหตุเกิดที่กลางถนนที่กลางถนนอยุธยานะ
ค่ะ
จะเห็นว่าพลเมืองดีกู้ภัยอยุธยากับตำรวจ
กู้ภัย พยายามจะเคาะกระจกรถคันนี้ค่ะซึ่งติดฟิล์มดำเพื่อที่จะปลุกเรียกให้คนในรถเนี่ยเปิดประตูออกมา
นี่
คือในรถเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะคนขับคือนิ่งอยู่ในรถเลย
พี่อย่าน็อก
อืม
พลเมืองดีก็พยายามเคาะเรียกไม่กล้าทุบกระจกกลัวทรัพย์สินจะเสียหายก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจมา
ไม่ทุบก็ตายอ่ะ
ผมไปดูเรื่องนี้สักหน่อย อันนี้น่ากลัวจริงๆ เพราะดีนะ สามประสานพลเมืองดีกู้ภัยกับตำรวจ
ค่ะ
ไปเห็นรถคันหนึ่งจอดเอาไว้เนี่ย คนในนั้นเนี่ยจอดนิ่งเลย หมดสติกลางถนนเลย ท่านผู้ชม ผู้ใช้ TikTok ท่านนี้โพสต์คลิป เหตุเกิดที่กลางถนนที่กลางถนนอยุธยานะ
ค่ะ
จะเห็นว่าพลเมืองดีกู้ภัยอยุธยากับตำรวจ
กู้ภัย พยายามจะเคาะกระจกรถคันนี้ค่ะซึ่งติดฟิล์มดำเพื่อที่จะปลุกเรียกให้คนในรถเนี่ยเปิดประตูออกมา
นี่
คือในรถเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะคนขับคือนิ่งอยู่ในรถเลย
พี่อย่าน็อก
อืม
พลเมืองดีก็พยายามเคาะเรียกไม่กล้าทุบกระจกกลัวทรัพย์สินจะเสียหายก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจมา
ไม่ทุบก็ตายอ่ะอย่างเดียว
ตำรวจมาถึงก็พยายามส่องมองคนในรถเคาะเรียกอยู่พักหนึ่งไม่มีเสียงตอบรับก็เลยเอากระบองเนี่ยนะคะทุบ
ไม่ทุบก็ตายพี่
ไม่สำเร็จตะกี้ที่เห็นไปอ่ะ
ไม่สำเร็จคือทุบยังไงก็ทุบไม่แตกอะค่ะ
หิน
พลเมืองดีเลยแนะนำว่าหินดีไหม
เออนั่นแหละโอเค
แล้วก็หินค่ะ
ปลดล็อกกันพี่ปลดล็อกกัน
พลเมืองดีมาช่วยทุบกระจกหลังเนี่ยแตก ปลดล็อกประตู แล้วก็บอกคนในรถไปด้วยว่าพวกผมมาช่วยนะพวกผมมาช่วย
เพราะยังไม่รู้ว่าคนในรถเกิดอะไรขึ้นไง
เกิดมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือ มองเข้าไปในรถ พบชายสูงวัย
พี่อย่าน็อกเอา
ลักษณะอ่อนเพลียนะ
ใกล้หมดสติแล้วค่ะ
รีบเปิดประตูฝั่งคนขับและช่วยกันอุ้มออกมา
ไม่ทุบก็ตายอ่ะอย่างเดียว
คุณลุงเนี่ย
ไม่ทุบก็ตายพี่
อ่าเดี๋ยวดูภาพออกมาปุ๊บเนี่ยทรุดทันที
ค่ะ
เออนั่นแหละโอเค ปลดล็อกกันพี่ปลดล็อกกัน โอเค เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ลงมาก่อนนั่นไงลงลุงเขาพยายามจะลงไงเขาลงไม่ได้ พี่พี่ไปโรงพยาบาลก่อนพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นนั่งนั่งให้เขานั่งก่อนใจเย็น
ยืดยืดขาก่อนยืดขาก่อนลุงยืดขาก่อน
อย่าดมอย่าดม
ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัว
ลุงลุงหายใจเข้าลึกๆเขามีอะไรหายลุงลุงหายใจเข้าลึก หายใจเข้าลึกหายใจไว้หายใจไว้
<laughs>
แจ้งพี่ก่อน
ค่ะ
นี่รีบส่งโรงพยาบาลลาดบัวหลวงอยุธยาและติดต่อญาติให้ทราบ ว่าคุณลุงรถจอดอยู่กลางถนนต้องทุบรถช่วยลงมาแบบนี้ สอบถามตำรวจท่านผู้ชม จ่าสิบตำรวจไกรเลิศหวยสูงเนิน ซึ่งเป็นตำรวจโรงพักลาดบัวหลวงบอกนะครับท่านผู้ชมนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย พอไปถึงจุดเกิดเหตุบนถนนสายสามศูนย์สี่บางบัวทองสุพรรณบุรี เห็นพลเมืองดีกับกู้ภัยอยู่ในจุดเกิดเหตุพยายามจะช่วยแล้ว ส่องเข้าไปด้านในพบว่ามีชายอายุประมาณหกสิบห้านั่งในรถ ตอนนั่งเนี่ยมือซ้ายจับคันเกียร์แต่เครื่องยนต์ดับ ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นด้านหนึ่งก็เหมือนคนเมา พยายามประสานช่างกุญแจให้มาปลดล็อกแต่เกรงว่าจะนานตัดสินใจทุบกันเถอะ ตั้งแต่กระบองไม่สำเร็จหินก็ตามมา สุดท้ายช่วยนำส่งพยาบาล เมื่อถึงมือหมอก็โล่งใจท่านผู้ชมฮะ
เบื้องต้นก็ไปเรียกก่อน ก็ไปส่องส่องไฟดูเนี่ยส่องไฟดู แล้วกระจกมันทึบมาก ก็ส่งส่องไฟแต่พี่เขาก็ลักษณะคล้ายคล้ายคนเมา เขาก็จะเอามือเขาเนี่ยจะพยายามใส่เกียร์ตลอดเวลา แต่รถเขาเนี่ยดับ แต่เขาก็พยายามใส่เกียร์ อ่าเราก็ประเมินแล้วว่าอืมอาจจะเมาหรือว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งพลเมืองดีที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ ก็บอกว่าเออ พี่ หนูว่าทุบเลยดีกว่า อ่ะพอทุบทุบก็ตัดสินใจทุบกัน ผมก็ใช้ดิ้วตัวนี้ในการทุบกระจกที่เห็นว่าผมเนี่ยกำลังถือโทรศัพท์อยู่มือหนึ่งนะครับ ผมกำลังประสานเจ้าหน้าที่ที่เขาสามารถเปิดกุญแจรถได้
ใช้อุปกรณ์ที่แบบเกี่ยวกับ
อ่าใช้อุปกรณ์ที่เป็นที่ทุบกระจกรถโดยเฉพาะเลย
ไอ้
ก็มาทุบ ทุบสองทีก็กระเด็นออก
อืม
อืม อาการเขาเขามองแต่เขาไม่หมดสติ เขามองดูเราอยู่ แต่เขาไม่พูด
อืม
ก็เลยช่วยกันประคองลงมาว่าพี่ ใจเย็นๆนะพี่เขาก็พลเมืองดีก็ช่วยกันปลดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยปลดให้เขาหายใจออกให้โล่งก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล
ผู้ชม ลูกสาวของคุณลุงบอกกับนักข่าวแล้ว ลุงน่าจะมีอาการที่เรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบ
ซึ่งอาการตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ
มีอาการที่เรียกว่าสโตรกนั่นเอง
ค่ะ
รักษาตัวล่าสุดย้ายมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ปทุมธานี ลูกสาวอีกคนอยู่ต่างประเทศโพสต์อัปเดตบอกว่ายังไง
บอกขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือคุณพ่อ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อาการยังไม่ค่อยดี
อืม
ยังอยู่ ไอ ซี ยู บอกพ่อลืมตาได้เมื่อเช้า พี่สาวถามคุณพ่อว่าจำเขาได้ไหม ถ้าจำได้ให้กระพริบตา คุณพ่อก็กระพริบตา คุณหมอจะให้เข้าเครื่องสแกนสมองดูว่าจะต้องทำยังไงต่อไป ถ้าสมองยังคงบวมอยู่ต้องให้ยาลดบวม แล้วหลังจากนั้นอาจจะต้องมีการผ่าตัดสมอง และดูผลต่อไปก็คือยังคงต้องเฝ้ารอดู
คือพ่อมีความดันโลหิตสูงเป็นโรคประจำตัว อาจจะมีส่วนหรือไม่ประการใดส่วนอากาศร้อนไหมที่มีคนตั้งข้อสังเกตเนี่ยไม่แน่ใจแต่ติดอยู่ในรถประมาณสามสิบนาทีเครื่องยนต์ดับ ทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดไปเลี้ยงสมอง อ่ะขอให้คุณลุงปลอดภัย ดูข่าวอย่างนี้ โอ้โหนี่ขับรถขับราไปไหนนี่ก็กลัวนะเนี่ยท่านผู้ชมอาการมันฉุกเฉินได้
ค่ะ
อ่ะขอให้คุณลุงปลอดภัย